ลูกชายก็คือทายาทผู้สืบทอดความรู้นั้น ชัยชนะของฮอรัสเหนือเซตก็คือการฟื้นฟูมาอัด หรือระเบียบและความรู้ให้กลับคืนมานั่นเอง แนวคิดนี้มันทรงพลังมากในอียิปต์ เพราะอารยธรรมเขาพึ่งพาการส่งต่อความรู้ที่ซับซ้อนมากๆนะครับ ทั้งเรื่องอักษร การชลประทาน ดาราศาสตร์
ฟังดูเชื่อมโยงกับเรื่องที่ว่านักบวชของไอซิสอาจจะเปรียบเหมือนนักปราชญ์หรือนักวิทยาศาสตร์โบราณได้เลยนะคะ เหมือนกับว่าเวทมนต์หรือเฮคาที่เราพูดถึง จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นความรู้ขั้นสูงหรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ ที่อียิปต์มีศูนย์การเรียนรู้ที่เรียกว่าเพอร์อังหรือบ้านแห่งชีวิต ซึ่งก็เปรียบเหมือนมหาวิทยาลัยโบราณเลยนะ ที่นักบวชเขาศึกษากันหมด ทั้งดาราศาสตร์ การแพทย์ คณิตศาสตร์
ค่ะ
แล้วไอซิสก็มีสมัญญานามว่า นายหญิงแห่งตำรา Mistress of the House of Books ด้วย ก็เลยเป็นองค์อุปถัมภ์ที่เหมาะสมมาก สิ่งที่คนนอกมองว่าเป็นเฮคาหรือเวทมนต์เนี่ย จริง ๆ อาจจะเป็นแค่การประยุกต์ใช้ความรู้เฉพาะทางเหล่านี้ก็ได้
งั้นตำนานโอซิริสก็อาจจะมองได้เป็นเหมือนปกรณัมแม่บท